ขายออนไลน์เนี่ย อย่างเช่น RXC RXPN Shopee Lazada แล้วก็eBay หรือถ้าเป็นร้านขายจากรัสเซียโดยตรงเนี่ย อย่างเช่นร้าน Grey Shop แล้วก็ร้านในสักร้านนึงเนี่ยที่เป็นของ ใครสักคนนึงเนี่ยลืมชื่อไปแล้ว นะครับผมแต่ผมจะได้คือไอ้เพื่อนเจ้าของร้านเนี่ยชื่ออีวานนะสักอย่างนี่แหละครับ ไม่ใช่เจ้าของร้านชื่ออีวานนะผมเผื่อใครรู้จักนะครับ แล้วก็ใครขายรัสเซียด้วยครับ แล้วก็ถึงถ้าร้านนั้นจะมีก็จะมีราคาที่แพง มากๆ แล้วก็จะไม่มีระบบ COD หรือ Cash on Delivery นะครับ คือต้องใช้โอนทาง ต่างๆอย่างเดียว โดย นะครับ แล้วก็ ค่าเงินของเขาไม่ได้คิดเป็น บาทไทยนะครับ อย่าลืม ทางรัสเซียจะคิดเป็นรูเบิลใช่ไหมซึ่ง กี่รูเบิลกี่รูเบิลผมไม่รู้ แต่น่าจะแพงน่าดูนะครับ ก็ต้องรวมค่าส่งด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับ
อา
แล้วก็ จะมาสนใจนะครับเสียงน้องสาวผมเอง
เอา
ซึ่
อา
งถ้าอยากได้หมวกทรงใช่ ผมอธิบายไปในคลิปยาวแล้วเผื่อใครยังไม่ดู เราจะหาซื้อได้แค่หมวกทรงเดียวก็คือหมวกทรงกรัมปะ20เท่านั้นนะครับ ก็คือมันจะมีขายใน Shopee นะครับผมราคา 2,000 กว่า นะครับ แต่ถ้าอยากได้หมวกทรงกรัมปะ100แล้วก็ กรัมผัด103นะครับผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นคอมผัด100เนี่ย หาซื้อทรงใกล้เคียงที่เป็นแบบทรง PASGI เหมือนกันดีกว่า ก็คือทรงแบบอเมริกัน M88 นะครับผม วิธีทำง่ายๆเลยก็แค่แบบ ซื้อผ้าคลุมหมวกของมันนะที่มีลายพราง EMR ใส่ไปแค่นี้ก็จบแล้ว นะครับผมหรือถ้าจะเป็นเจ้าตัวคลอมผัด100 103เนี่ย ก็ง่ายๆเลย หมวก ATH Smith 2000นะครับ ที่มันมีปิดหูด้านข้าง นะครับ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมหมวกสีดำไปประมาณ2-3 ชั้น นะครับผมเพราะว่าทางด้านหน้าหมวกของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนูนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผ้ารองในหมวกเนี่ยจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นสีเขียวสีดำหรือสีอะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ปิดทับลงไปด้วยผ้าคลุมหมวกลายพราง EMR นะครับผมแต่ถ้าเป็นของแบบ หมวกไอ้ลายพราง EMR ของ ATH Smith เนี่ย มันจะไม่มีนะครับผมมันจะมีแค่ AirTag FG เท่านั้นนะครับ หรือถ้าอยากต้องการเนี่ยต้องใช้เป็นของ M88 อีกทีนะครับ ซึ่งผมอธิบายไปแล้วครับก็คือใส่ผ้าคลุมหมวก 3-4 ชั้น เพื่อให้มันแบบ ออกทรงมันออกมาคล้ายมากที่สุดแล้วก็ใส่ผ้าคลุมหมวกทับไปแค่นั้นก็เหมือนนะครับ แล้วก็ประหยัดตังค์ไปเยอะมากเลยด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย